เสื้อไปไหน
เสื้อหายเหรอมันมีตัวผู้ชายถอดเสื้อคนหนึ่งอะผมเห็นคนเนี้ย
ไปเนิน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 โรงเรียนเนินโรงเรียนเนินโรงเรียนเนินโรงเรียน
เนินเขาอะพี่
มันอยู่ในโรงเรียน อ่าพี่ตังยิงไม่ต่ำกว่าสิบนะครับพี่ตังนะอืมธรรมดาน้องชายพี่มันตึงอยู่แล้ว
ไม่ล้มไม่ต่ำกว่าสิบ
<laughs>
อุ้ย เออ
นะปากธงหายไปนานแล้วนะไม่ค่อยเห็นนะครับผมโอ้ยเพิ่งผ่านมายังไม่ถึงปีเลย
มาพูดมาดิ
มันมาก็มาปีที่แล้วไงยังไม่ถึงปีเลยหรือปีหนึ่งแล้วว่าประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
มันไปไหนแล้วนี่
จะเติมอัดไว้ ไอดีไหน
อ๋อหน้าผมนี่หว่าพี่เจมเห็นบ้านไอ้วอลขาวด้านหน้าเนี่ยไอ้วอลอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ไม่เห็นบ้านรั่วบ้านรั่วมีบ้านรั่วมีบ้านรั่วมี
ไม่รู้ใช่เปล่า เจอทางผมพี่
พอแล้วพอแล้วเก็บไว้บ้างโว้
บ้านรั่วดาวบ้านรั่วดาว
เข้าลงอะไรเยอะแยะ
แล้วหน้าผมดาวยังเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่รู้กูยิงบนบ้านดาวบนบ้านรั่วมันไม่ตายมันยังวิ่งอยู่เลยมึงเห็นไหมนะ
เอาทู
เออ
Thanks for the follow.
ดาวแล้ว
อีกตัวอีกตัวมีอีกมีอีกมีอีก
เอ้ยมีคน ที่บ้านผมมีตีนปะ
พี่พี่พี่
ไม่มีไม่มีตังค์ไม่มีไม่มีเขาอยู่นี่อยู่นี่ อยู่บ้านรั่วหมดเลย
พี่พี่พี่
เสียงตีนจากใครวะ
พี่พี่พี่จี
อยู่ไหนวะ
ด้านนอกมั้งนอกรั้ว
แล้วนอกนอกรั้ว มาพี่เลย
แมวมันเอา เอ พี จี ผมจ่อผมใส่แบบจับเยอะเลยอะ
เฮ้ยแดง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 สวยเออ
ดาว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 
เหี้ยแดงไม่ตายวะแดงผสมเหลืองไม่ตายวะ
พูดพูด พูดพูดว่าใครจะซ้อนไว้ขนาดนี้พูด
แหมกูเข้าให้ครับเวนกูเข้าให้ครับน้อง
ไม่พี่บอกใครซ้อนไว้ขนาดนี้พี่พูดสิ
อ๋อมือขวาไก่กาของพี่เองครับน้องชาย
เออ เออเออไม่มีไก่พี่ไม่มีไก่
เอาเหรอ
โอ้ยข้างหลังโอ้
มันต้องไม่มีไก่สิ
ชี้แม่งให้แดงแดงแต่มันผสมเหลืองมันเลยไม่ดาวเลือดเหลือประมาณยี่สิบ
เฮ้ยพี่
เอาอีกแล้วไอ้นี่ไอ้โง่นี่มาอีกแล้วไอ้ตัวเดิมเลยไอ้ตัวไก่ไก่เนี่ยไอ้ที่กูทำคลิปออกไปนี่หว่ามึงอะไก่ครับน้องโดนกูตบไปไอ้เวนไอ้ไก่มึงอะไก่น้อง
เอเคก็แรงอยู่เด้อ หรือว่าพี่ หรือว่าตอนนั้นพี่พี่ยิงตอนมันแบบตอนเลือดเต็มหมด
นะอย่าฟัดดีนะผมนะ iPhone iPhone อะไรอ่ะ iPhone หก S Plus ครับ iPhone หก S Plus
เฮ้ยมีตีลาเต้
เฮ้ยพี่ตาครับผมพี่ชายใหญ่ เข้าไปไหนวะ
กระสุนลูกซองมีอยู่สองลูกเองขึ้น
ก็อย่าไม่มีวะ
เขาอยู่ไหนวะ
ได้ปะ
มีสามสิบมีสามสิบตัง
ได้ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ยใครอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
มึงใครอ่ะ
ฮะ
ดาวพี่ดาว
ถ้ากระสุนกูมีเยอะกว่านี้กูด่าไปแล้วเนี่ย
มึงใครอ่ะ
กระสุนลูกซองหมดเฉยๆหรอก
ผมซ้อนระดับนักซ้อนระดับโลกพี่ ยากอยู่จะรับผม
ซ้อนหรือลาดครับ
ซ้อนอ่ะฮะ
เมื่อกี้ยิงไปสองเมตรแล้วครับเมื่อกี้
แต่กูสกัดเลยเชียว
ไอ้หวัง
โอ้อะ
ไปได้เลือดกูไม่มียากูไม่มีกูไม่อยากตั้งกองไฟยากูไม่พอสู้กับมัน เลือดไม่พอสู้กับมัน
อะไร คนแอบแซบเป็นกันหล่ะ
ไม่ได้แอบแซบไปยายากูไม่มีกูเจอกับมันหนึ่งหนึ่งอะเมื่อกี้ กูไม่มียา
ไม่เรียกไงขอความช่วยเหลือไง
โอ้เลือดกูเหลือสามสิบเองบ้ามันใบสั่นกูสองเป็นกูก็ดาวแล้วนะเลือดกูเหลือสามสิบ
อยู่ไหนวะพี่ อยู่บ้านเหรอ
ไม่รู้อะ
ลงเก็บของไปแล้วมั้งลงไปด้านล่างอะ
ไก่ iPhone อะไรนะ iPhone อะไรอ่ะ iPhone หก เอส Plus ครับนะลืมไหมครับผมลื่นไหมครับลื่นครับลื่นนะไม่ใช่ลืมครับลื่นครับอยากเล่นด้วยแต่ทำทรงมาด่านี่นะบักภาคสันดานหมานะโอ้พี่ตบมันไปแล้วแพงพี่ตบไปแล้วพี่ตบแล้วไอ้มันพิมพ์มาเลยมันโง่ดีพวกเนี้ย
ไปไหนวะ มันไปไหนวะมันยิงพี่จิ๊บเสือปัญหาไปไหนนี่เร็วจังเลย
มันคงไม่อยู่ให้มึงหรอกไอ้หวังมันลงไปด้านล่างแล้ว
นี่ผมเดินลงมาด้านล่างกันแล้วเนี่ย
ใช่มันลงไปด้านล่างแล้ว มึงไม่ต้องพิมพ์มาเลยป่ะมึงอะไก่เดี๋ยวกูจับไปต้มเลยมึงอะไก่มึงอะพิมพ์มามึงไก่มึงได้แต่พิมพ์มึงได้แต่พิมพ์ว่ากูไก่แต่มึงอะไก่โคตรไก่เออ
โอ้ โทษพี่ ขอโทษครับพี่ชาย
ฟังกูนะดูปากนะดูปากดูปากอะหลังนะไก่ไอ้ไก่
โอ้ยนะกู
เออมึงอะไก่ครับน้อง เฮ้ยกับใครอะกับหวังอะน้องกับมึงอะ
โดนสองโดนสองตัวสามตัวเลยพี่เอ้ยมัน
ไอ้หวังกูโดนโอ้ยเชี่ยมึงไอ้โอ้ยหวังมึงไอ้วอลเลยกูจะวิ่งเข้าไปเก็บซองยาวไอ้ห่า ไอ้หวังเออสวยกูรับ
จะดาวพี่
damage แทนมึงเลยนะเนี่ย มาอีกตัว
มาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัว
มาอีกตัวกูไม่มีปืนโอ้ย
ไม่ทันได้ เลย
เออสวยตังน้องเอาไป
สวยพี่
จิวอีกแล้ว
ชุบตัวเองมันชุบตัวเองตังเออทีมสวย
ดูดูพี่พี่พี่เออสวยสวย
กูไม่มีปืนไอ้เหี้ย
โอ้โหเมื่อกี้ยิงสองเข้าไปสองเม็ด
มันจะตายห่าตายโหงเลยแล้ว
สงสารพี่จิวเลย
กูวิ่งว่อนเลยกูไม่มีปืน <laughs> กูจะเก็บปืนมึงก็เสียเอาไอ้วอดันกูออกไอ้หวังไอ้ห่า
ไม่ผมกัน ผมต้องกันตัวเองก่อนไงผมตาย
เลย นะความจุเท่าไหร่ของผมสิบหกกิกครับผมของผมสิบหกกิกนะโทรศัพท์มันเก่าแล้วครับผมผมซื้อมาตั้งแต่แรกๆนะ
พี่เจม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 ไปเลยพี่
มันเก่าแล้วมันเก่าแล้ว เฮ้ยหนีไอ้เวนของกูของกูมึงอะหนี แหวนแหวนมานี่แหวนมาหาพี่เรามาสวยๆหาพี่เราอย่าไปอยู่กับมันเลยเนี่ยมันบ้ากามไหมนั่นอ่ะเออมากับให้ดอกพี่ ไปไกลๆกูไอ้ห่าของกูสาวกูอย่ามายุ่ง
โอเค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 
เออมึงหนีไม่รู้อะไรเลย ใช่ไหมครับแหวน
วันทูวันทูไง
ไม่วันท
โอ้โหอ่ะ
ไปแยกแล้วอ่ะผมแยกแล้ว
ู
อ๋อโอเค
<laughs> ตังบอก แล้วพวกพี่มึงจะทำอะไรกันพวกมึงไม่ทำอะไรกันเลยนะ
ประตูพี่ประตูประตูฮัลโหลประตู
ไม่พี่เมื่อกี้เมื่อกี้สองตัวสามตัวละยิงจะดาว
แม่งปืนไม่มี
สองเข้าไปสองเม็ดทำไมมันไม่ตายวะสองยาวเนี่ย
ดาวสาม
มันเองเองอัพเปล่าซองยาวเองอัพหรือเปล่า
อัพเวลเอ้ยเวลเวลหนึ่งพี่เวลหนึ่ง
โอเวลสาม อ๋อตอนนี้เวลสามแล้วเวลหนึ่ง
โอ้
มันไม่ตายน้องจริงยิ่งเวลหนึ่งกับไม่ได้อัพน่ะบอกเลยว่าเป้าโคตรบานกระสุนโคตร
เวลหนึ่ง
ไม่
กระจาง
เวล
พี่แล้ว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 ลาเต้ก็ยิงเม็ดเดียวเองมั้งน่ะ
โอ้โห
เฮ้ยตังเองอย่าเอาความจริงมาพูดดิไอเนี่ยไอเวเนี่ยมันชอบล้านอยู่แล้วไอเวเนี่ยอย่าเอาความจริงมาพูด
โอ้โห อุตส่าห์ซ้อนอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะ
โหยซ้อนแบบนั้นเอยรอซ้อนจังหวะทีมร้องดิ
<laughs> ร้องบอกว่าร้อยมันจะตายแล้วนะมันจะตายแล้วนะ จังหวะที่สองบอกเขาไปนะไม่มีใครรักสาวลาวเลยเหรอไม่มีใครรักสาวลาวหุยอย่าว่ามีเด้อสาวลาวมีแต่คนงามๆเด้ออย่าหาว่ามีน้องน้องชาไทยนะไก่มันพิมพ์มาไก่มึงพิมพ์คำว่าไถมึงยังพิมพ์ไก่ไม่ถูกเลยโอ้มึงไปเรียนภาษาไทยมาใหม่ก่อนนะ
โอ้โห ท้อแท้เลยวันวันเจออะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
พี่
ชานมไข่มุกมาแล้วกินข้าวยังนะผมนะเดี๋ยวรอกินข้าวเย็นครับสุดสวยชานม
มีตัว
รู้จักรวยไหมรู้จักรวยไหมนี่ไงน้องรวยน้องรวยเหรอเอาไม่ใช่นั้นพี่รวยนี่น้องรวยไหนอ่ะมันมีหลายรวย
แตก นะลาเต้จะเอาอีกแล้วพี่ผมยิงตายไปแล้ว
ฮะ
ไม่ทันแล้วลาเต้
ไม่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 จะมาช่วยไง
ซ้ำให้แล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มันเป็นช้าไหนพี่จิมลงตอนไหนนู่นแหละครับผมประมาณทุ่มหนึ่งครับน้องไอซ์น้องไอซ์จะมาเล่นกับพี่เหรอครับ น้องไอซ์จะมาเล่นกับพี่อ๋อ
เอาวันนี้ลงเอ้ยวันนี้ไม่ได้ไปรับแม่เหรอพี่
ไม่ครับฝนไม่ตกน้องตังมีแค่เมื่อวานนั่นแหละ
เพราะว่าวันนี้ผมน่าจะเล่นกับพี่ได้ถึงแค่หกโมงครึ่ง
ก็ไปยืนด้านล่างมีโอ
ก็ ก็ตังอยู่ตอนไหนพี่ก็ไปตอนนั้นอ่ะเอางั้นเอาตามนั้นเลย
ไม่ไม่เพราะว่าเดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งต้องไปดูหนัง
อ๋อเออเห็นเห็นเห็นแฟนเองบ่นอยู่แต่เมื่อคืนนี้นะพูดถึงน้องปลาแล้วน้องน้องน้องปลาอะไรไม่ต้องตดแรงขนาดนั้นด้วย
ผมนี่แหละตด
เอาเหรอ แล้วพี่รวยไปบอกพี่รวยไปบอกน้องปลาตดดิ
พี่รวยบูดจัดเลย
เอาเอาเอากล้วยไปให้แกกินหน่อยไม่ให้แค่กินของกินนะ ใช่หนูจะไปเล่นนะครับน้องไอซ์มาดิมาดิมาเล่นด้วยกันมาเล่นกันด้วยกันทุกคนนะมาเล่นด้วยมามาเล่นได้เลยนะเก่งไม่เก่งมาเล่นกับผมได้เลยนะครับ นะเขาเถอะเป็นช่วงๆคนมีตังเขาเอาไว้ประดับบารมีนะส่วนเราสายเฟย์นะใช่
มันไม่เกี่ยวเลย
รับคนเข้าแคนไหมครับผมนะรับครับผมรับรับ
เฮ้ย
พี่
รับเอ้ย
มีตัว
หลังไอ้ลาเต้ตีนขึ้นอ่ะ
นะใครที่จะเข้าแคนอายุสิบห้าปีขึ้นไปแล้วก็แต้มหกพันขึ้นไปทักมาเลยนะทักมา
นี่นี่
น่า
เลยครับผม อืมอย่าให้เสียชื่อมือขวาหลังเลยครับ ไอ้หวังมีอีกตัวหนึ่ง
ยากอยู่ ยากอยู่
บึ้มไอ้เหี้ยมึงยิงย้ายกูดิ
ไหน ไม่มีปืนยาพี่เอามาดิ
ไม่มีมา
Thanks for the follow.
สวย ชุบสาชุบพี่เขาก่อน
วีขอบคุณเด้อขอบคุณ เอฟ ซี จากสปปลาวเด้อครับผมมาติดตามหลายหลายนะมีหมูบอกหมูมีพีมีบอกมีพีบอกพีมีน้องบอกน้องมาติดตามเพจอารังผู้ใดที่แบบมักเล่นเกมเล่น Free Fire เสียบอกมาติดตามเลยเด้อนะครับผมขอบขอบใจได้หลายขอบใจได้หลายนะครับผมขอบใจได้หลายนะ เอฟ ซี สปปลาวมาติดตามหลายหลายนะครับผมขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อ มีแม็กลั่นยังวะแม็กลั่นยังไม่มีนี่หว่าก่อสร้างน้องแม็กลั่นอ่ะไม่มีแม็กลั่นเล่นไม่ได้ นะไข่ดำนะไข่ดำไม่เก่งอะไรไข่ดำไม่เก่งน้องมึงเรียกร้องความสนใจอะไรจากกูครับอยากดังอีกเหรอมึงอยากดังอีกคนนึงเหรอแต่โทษทีกูไม่ให้มึงดังละ กูตบไก่ไปแล้วกูได้พิสูจน์ไปแล้วว่าไอ้พวกที่พิมพ์มาอย่างเงี้ยแม่งก็ไก่จริงไม่ใช่ผมไก่นะไอ้พวกพิมพ์นี่แหละมันไก่ไอ้พวกนี้แหละมันไก่เองแรงบอลเองหนึ่งครับผมนะแรงบอลหนึ่งนะไม่เอาหรอกหนูกาก
ผมไม่เติม
นะหนูต้องไปเก็บแรงมาก่อนหนูต้องไปเก็บแรง diamond ไอวีขึ้นไปก่อนนะไข่ดำแม่มึงจะเลียไข่กูปะล่ะเพื่อนไอ้ห่าเนี่ยไข่กูไม่ได้ดำไข่กูขาว
ไข่ดำ
ล่าสุดแม่งว่ากูไข่ดำแล้วหวัง
ไอ้เหี้ยสอนดูสอน
อ้าวไอ้ตังโดนล่าไอ้ตังโดนล่า
เอ้าล่า เนี่ยแม่งล่าอยู่ตู้ล่างพี่ล่าอยู่ตู้ล่าง
ไปไปล่ามันคืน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 
ไข่ดำโอ้โหมันหาคำด่าได้ต้นตีนมากเลยไข่ดำ
ขึ้นไปแล้วดิขึ้นไปแล้ว
ไม่ไก่ไม่กากแม่งล่าสุดไข่ดำไปละ
หาคำด่าไม่ได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยไข่ดำ
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
ขอบ้าง
ปืนคาหรอหรือปืนอุ้ยสไนว่ะสไนบาเลตว่ะ